กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม MonXDgamer เหมือนเดิมนั่นเองยาฮูนะครับ วันนี้เรากลับไปเลยไหมครับ เอาชีวิตรอดให้เร็วที่สุด part สองนะครับผมแบบเต็มแล้วนะ อันนี้แล้วมันยังไม่เต็ม โอเคกองไฟเหมือนเดิม อ่า ของก็ยังเยอะเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวของแป๊บนึงนะครับ ตัดไม้จริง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 นั่นเคยเห็นจริงหรือเปล่าอะ นะครับผม คราวนี้นะครับผมเอาชีวิตรอดให้เร็วที่สุดเนี่ย ผมจะทำเป้าหมายก็คือเป้าหมาย ผมจะทำเป้าหมายแบบง่ายๆเลยนะครับผม ก็คือการมีบ้านนะครับผม การมีบ้านแล้วก็ทำเตียงสองอย่างนี้ก็พอแล้วครับผม แต่แต่แต่ เอานี้เราจะไปไวมาไวไปมาไวไปไวเลยนะครับผมอ่ะ นี่เป็นการบอกไว้ด้วย อุ้ย เดินเพลินจะเจอเหมือง <laughs> ยอดไปเลย อู้แหล่อะไรไม่จำเป็นเลย อู้ ยอด
ถ่าน แร่ชนิดหนึ่งที่คุณสามารถเจอได้ สามารถนำเป็น เชื้อเพลิงในการทำอาหาร หรือว่าเผาสิ่งของได้ คุณสามารถเจอได้ทั่วไปที่เหมืองหรือการเดินทางต่างๆ สามารถเจอได้ที่พื้นเช่นเดียวกัน
ฐานและ ง่ายเหลือเกิน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ทราบข้อมูลเนาะ ว้าวฐานยังเยอะ คลิปหน้าผมก็จะเล่นเกม Minecraft นะครับแต่อ่าบอกไว้ก่อนแต่ผมจะไม่บอกผมจะไม่เป็นไรขอไปนิดนึงแล้วกันนะ ศิลปินให้ศิลปะเกี่ยวกับศิลปะนั่นแหละเออ คนน่าจะรู้นะครับผมไม่ใช่ Pixel Painter นะ อุ้ยเผื่อไป แต่ในเกม Minecraft นะครับผม อ่าใครเดาออกนะครับผม ใครเดาออกว่าผมจะมาทำอะไรในคลิปหน้านะครับผม ถ้าเขาดูแล้วไม่ถูกก็แค่นั้นแหละ <laughs> ไม่บอกหรอกนะ ผมไม่ใช่คนบอกง่าย <laughs> ท่านผู้ชมต้องเดากันเองนะครับผมอ่ะเฮ้ ถ้าเดาผิดก็ผิดนะครับผมไม่เป็นไร พิมพ์คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะทำอะไร หรือถ้าแนะนำได้ก็แนะนำมาด้วยนะครับผมเผื่อผมทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะครับก็ นะครับบอกผมด้วยนะครับเพราะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับเกมนะครับมากสักทีเดียวเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับผมผมไม่ใช่ดีมนะ อ่า โอ้ผมผมทำบ้านเพลินเลยนะเนี่ยยอดไปเลย โอ้ย อืมเข้ามาในบ้านจะได้ไงเข้ามาในบ้านจะได้ไงฮะฮะฮะ โอ้หน้าต่างผมก็ทำไว้สูงเกินไป คืนนี้ผมจะเอายังไงดีอ่ะไม่มีเตียงนอนด้วย ไม่เป็นไร แต่อีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชม skin เท่ไหม <laughs> อุ้ย ให้มันขำคู่กับผมอะเนี่ย แกมาขำคู่กับฉันได้ไงแม่ว่าฉันรู้นะเสียงแก โอ้ยมาดักหน้าประตูฉันเห็นจำมือแกได้ ไม่ปลายาเข้ามาเลยเหรอมันได้นั่น ปลายาควันก็อยู่แถวพื้นๆเนี่ยแหละ ต้องออกไปจะกินใช่ไหมท่านผู้ชม นี่ผมต้องไฟกับแม่มดใช่ไหม โอเค เอาดิเอาดิเอาดิเอาเอาไงเอาไงมันดักผมเปิดประตู เอากดจ้อโอ้ย ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมพิษแค่เนี้ยไม่เป็นไรหรอก พอมันถึงหัวใจสุดท้ายมันจะไม่ตายท่านผู้ชมเชื่อผม ถ้าตายก็คือจบเกมมันนะเฮ้ยมันไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เออมันถึงหัวใจสุดท้ายมันจะไม่ตายนะผู้ชม แค่มันจะทำให้ผมอ่อนแอลง แบบโดนทีเดียวก็ตายทำอะไรนิดเดียวตายเลยเว้ยท่านผู้ชม มันวางแผนมันดี ดีมากจ้า ผมต้องกินเนื้อดิบใช่ไหม โอเค ไม่ติดสถานีหิวโอเคดีละ ผมไม่ได้ฆ่าตัวตัวโอ้ผมก็มีอาหารไม่กินนะ โอ้กินเนื้อดิบทำไมเปลือง โอเค โอเค เนื้อผมค่อยๆรี เลือดผมดิไม่ใช่เนื้อ โอเค เอามีขนมปังแอปเปิลแครอทแล้วก็ปลาแซลมอนแบบดิบ เยี่ยม เฮ้ย มันไม่อร่อยมันจะเช้า ท่านผู้ชมครับ ผมขอผมขอรอผมจะตัดอีกทีนะครับรอตอนตอนเช้านะ อ่ะไปดูกันเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยมันจะเช้าแล้วท่านผู้ชม โอ้โคตรเจ็บเลยแม่มดเนี่ยผมยังสู้ไม่ได้กลางคืนอ่ะ โอ้ย แม่มดมันดักเปิดประตูผมอ่ะผมไม่กล้าเปิดแล้วอ่ะ เปิดทีผมตายแน่นอนอ่ะ มันถ่วงเลือดผมมันเหลือแค่เนี่ยผมจะสู้มันยังไงอ่ะ มันโจมตีผมได้ไหมอ่ะ หรือมันใช้ยาอย่างเงี้ยเอ้ยมันมียาอีกอันนึงที่มันโจมตีติด damage ด้วยนี่นะ แล้วผมจะออกไปยังไงอ่ะ ส่วนละมันไม่ มันเป็นแม่มดมันไม่แพ้ไฟ ผมไม่กล้าออกแล้วว่าออกไปผมตายแน่เลยท่านผู้ชมผมไม่กล้าออก โอ้ย ผมต้องออกทางอื่นปะ โอเค สลักขวานเอ้ย โอ้ทางอื่นก็มี creeper แม่มด ฮะ สอทางอื่นได้ยะ โอ้ผมกลัวผมเสียตกมากเลยอะ ผมห้ามตกแล้วเนี่ยถ้าตกไปผมตายอะ เลือดผมแค่เนี่ยผมจะไป ลืมกดชิป เออ เออ เออตายเพราะแม่มด ไม่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย